วันนี้จะพาน้องๆจากสปปลาว ไปนั่งเรือชมกรุงเทพมหานครกันครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ ที่นี่ที่ไอคอนสยามนะฮะกรุงเทพมหานครครับกำลังนัดน้องๆนะฮะแอดมินอ้อย น้องตีน้องนิดนะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆนะฮะมาที่ไอคอนสยามครับเราจะพาเขาไปนั่งเรือกันนะฮะน้องๆมาจากสปปลาวครับ แล้ววันนี้เข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยนะ ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ จะพาน้องๆเนี่ยไปขึ้นเรือกันครับ ไปดินเนอร์บนเรือนะฮะนั่นคือว่าเป็นเรือสามชั้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วเราก็จะพาน้องๆนะ ไปดูว่าที่กรุงเทพมหานครสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะแตกต่างจากแม่น้ำโขงยังไงนะ
และวิธีการอย่างนี้นะครับก็อยากให้เกิดขึ้นกับที่หนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่ครับที่อยู่ตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทร์ถ้าเกิดว่าเรามีเรือนำเที่ยวล่องแม่น้ำโขงก็คงจะวิเศษไปเลยครับ
แล้วเราก็จะเอาคลิปนี้มาฝากกันนะครับ ว่าน้องๆเนี่ยจะม่วนขนาดไหนนะฮะเขาสามคนที่เขาไปพัทยาเขาไปเกาะล้านกันมาเรียบร้อยนะ ผมไม่ได้ไปด้วยก็เลยมาต้อนรับน้องเขาที่กรุงเทพครับ ที่นี่ที่ไอคอนสยามนะฮะกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะว่าที่กรุงเทพจะเป็นยังไงบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ตรงไอคอนสยามครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานั่งเรือดินเนอร์กินข้าวตอนเย็นนะฮะ ก็จะมีหลาย ๆ เจ้าครับ ที่สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะ ราคาก็ตั้งแต่ แปดร้อย พันหนึ่ง พันสอง พันสี่ พันห้านะครับ หรือว่าเราจะ booking ออนไลน์มาก็ได้ครับ แล้วก็เรือก็จะออกตั้งแต่ตอนประมาณ สี่โมงเย็น สี่โมงแลงนะ จนกระทั่งหกโมงหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มคือแปดโมงแลงเนี่ยก็ยังออกกันนะ ก็เยอะคนเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีที่ว่างครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เข้ามาแล้วก็ซื้อสดเลยนะ หมายความว่าจ่ายเงินสดไปเลยครับ เดินเข้ามาโดยที่ไม่ต้อง booking ออนไลน์นะ walk in เข้ามาก็สามารถซื้อได้ครับ ก็ในราคา พันสี่ร้อยบาทครับ ถ้าเกิดมาซื้อตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า booking ออนไลน์ผมก็เห็นในราคามีพันสอง พันสี่นะ แต่เรือที่เรานั่งนี่เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็สามชั้น แล้วก็โชคดีมากๆ ได้บนดาดฟ้าด้วย เพราะผมโทรไปจองที่ใน Booking ออนไลน์เนี่ย ดาดฟ้าเต็มหมดแล้วครับ แต่มาถึงที่ท่าเรือนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ แล้วก็สามารถจองได้บนดาดฟ้าด้วย ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราทั้งสี่คนครับ เราก็จะสังเกตว่านะฮะที่นี่นะครับ คนจีนเยอะมากๆเลยนักท่องเที่ยวนะครับ เห็นคนจีนเต็มไปหมดเลยนะทั้งทัวร์ทั้งมากันเองนะฮะค่อนข้างเยอะมากๆเลย ที่สปปลาวเองก็เหมือนกันผมก็ได้ข่าวมาที่นครหลวงพระบาง ที่นั่นก็อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นคนจีนแล้วครับที่มาท่องเที่ยวนะ อันดับสองคือคนไทยนะครับ แล้วก็ณที่นี่กรุงเทพมหานครนี่ผมเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนจีนนะ คนจีนก็มาท่องเที่ยวหลากหลายมาเยอะมากๆเลย
และแล้วก็ถึงเวลานะครับ น้องนิด แอดมินอ้อย แล้วก็น้องตีนะครับ มาถึงท่าเรือครับ พร้อมแล้วครับที่เราจะขึ้นไปบนเรือกัน
สบายดี
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยไหม
และเรือที่จะขึ้นไปนะครับ ก็มีด้วยกันถึง สาม ชั้นครับ ชั้นล่างกับชั้นสองนะจะเป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็ชั้นสามเนี่ยจะเป็นดาดฟ้า แล้วก็หน้าบนเรือแห่งนี้ก็เป็นอาหารนานาชาติครับ ซึ่งสามารถตักเท่าไหร่ก็ได้
ผู้ประสบภัยเหรอ
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ
และในการท่องเที่ยวล่องเรือชมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ รวมรับประทานอาหารด้วยที่อยู่บนเรือและก็ชมริมแม่น้ำสองข้างนะครับว่าที่นี่มีวัดวาอารามแล้วก็บ้านเมืองที่สวยงามที่กรุงเทพมหานครกันครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างเมืองไทย
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
ว่าความจริงมา
เออ งามหลาย สุดยอด สุดยอดเลย
คือหิวอ่ะ รู้เลยว่าหน้าหิวมาก
หิวข้าว
คนเยอะมาก
ก็ดูอาหารดิ
ตายไปแล้วหนึ่ง หิว
ขาเส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอด มาไทยต้องเดินเลย คือตอนนี้ทุกคนหิวมากครับ ไปตักอาหารอยู่นะ เดี๋ยวจะมาดูนะว่า แต่ละคนได้ตักมาขนาดไหนนะ คือหิวมากจริงๆ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะแปดโมงแลง มาแล้วครับ มาแล้วหนึ่ง ไปตักอะไรมาเนี่ย
สเต็ก
โอ้โห เบาๆนะ สวย
เดี๋ยวไปไปอีกก่อน อีกรอบ
ๆ อีกรอบหนึ่ง คนนี้หมดแรง ได้อะไรมาเนี่ย
สิเป็นวินละ เดี๋ยว ยังได้สลัด คนยังไหล
จุดเด่นของการนั่งเรือท่องเที่ยวริมฝั่งเจ้าพระยานี้ ก็คือการได้ชมชีวิตสองริมฝั่งไปพร้อมกับเมืองอันใหญ่โต บ้านช่องวัดวาอาราม ที่เรียงรายไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และสิ่งที่ไฮไลท์ของกรุงเทพมหานครก็คือสะพานที่มากมายนะครับ เราจะมุดใต้สะพาน แต่ละสะพานสะพานไปเนี่ยมีความตื่นเต้นก็เพราะว่า เรือขนาดใหญ่ที่มุดไปใต้สะพานนั้นแทบที่จะชนใต้สะพานเลยทีเดียว มันเลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตื่นเต้นพร้อมกับหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาเพื่อถ่ายว่าหัวเราจะชนไหม
<laughs> กำลังมุดสะพานเลยเด้อ อ้อยระวังหัว ก้มอีก อีก ก้มอีก
โอ้ยคอสั่น
ซึ่งผมเคยเห็นในคลิปก่อนก่อนหน้านั้น ซึ่งน้ำขึ้นสูง เรือเนี่ยได้มุดเข้าใต้สะพาน
อุ้ย
แล้วนักท่องเที่ยวที่กำลังกินข้าวอยู่เนี่ยเขาบอกให้ก้มลงไปที่โต๊ะอาหารเลย เพราะว่าถ้าเกิดเงยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถชนที่ใต้สะพานได้ครับ อันนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์ของการเดินทางทางน้ำโดยเรือลำใหญ่ที่ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานครครับ
ระวังเรือชนท้องสะพาน ระวังได้ไหมล่ะ เขาเขียนไว้อะ โอ้ อันนี้ต่ำ
ยา
อันนี้ใกล้
เพื่อจะไปหา พาหัวใจไป ออกไปพบเจอ ผู้คนงดงาม ท้องฟ้าสีคราม น้ำใสเย็นสบาย มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาดา ชาชาดาดา ชาชาดาดาดา โอ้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  เฝ้าแต่คิดถึง เมื่อเราต้องห่างกัน คิดถึงทุกวัน อยากกลับไปหา ถ้าใครอยากจะรู้ ต้องรีบตามมา ลองมาค้นหา แล้วเธอจะเข้าใจ มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยล ลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาดาชาชาดาดาชาดาชาชาดาดาชาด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 าโอ้โอ้โอ้มีประเพณี พิธีมากมาย ออกผจญภัย ไปทุกเวลา ออกไปโบยบิน ร่อนลงตรงหน้า ขึ้นรถไฟไปหาภูผาน้ำกว้างไกล มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไปด้วยกันเถอะ ไปเถอะไปด้วยกัน ไปด้วยกันเถอะ ไปด้วยกันเถอะ ไทยลาว together.